ช่องไปดีมาดี Channel 1928 นะคะ เราพามายังโรงหล่อพุทธรังษีนะคะ ตั้งอยู่บนเลขที่ 66/2 หมู่ 7 ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งพามาชมนะคะ ศิลปะงานหล่อพระหรือพระพุทธรูปพุทธรังษีของคุณอนันต์หงษ์มณีนั่นเองค่ะ ที่มีอายุนะคะเก่าแก่ยาวนานถึง 90 ปีเลยทีเดียวค่ะ การสร้างพระพุทธรูปไว้เพื่อบูชาสักการะ เป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคติความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ต้นกำเนิดก็มาจากประเทศอินเดีย อู่อารยธรรมอันเป็นต้นทางของพระพุทธศาสนา ก่อนที่ประเพณีความเชื่อนี้จะแผ่อิทธิพลขยายวงกว้างเข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิ ภูมิภาคเอเชียและอีกหลายประเทศทั่วโลกที่นับถือศาสนาพุทธ หลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ไทยเราเริ่มสร้างพระพุทธรูปนะคะ มานานนับพันปีแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่สมัยทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี เชียงแสน สุโขทัย อยุธยา ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นไล่เรื่อยๆมานะคะ จนถึงปัจจุบัน ส่วนพุทธลักษณะของพระพุทธรูปปางต่างๆที่สร้างขึ้นนะคะ เช่น ปางแสดงปฐมเทศนานั่งห้อยพระบาท ปางสมาธิ ปางห้ามญาติ ปางห้ามมาร ปางพระป่าเลไล และอีกมากมายนะคะ ก็จะต่างกันไปตามสกุลช่างของแต่ละยุคสมัยนั่นเอง กระบวนการปั้นการหล่อพระพุทธรูปพระพุทธรังษีนะคะ เป็นภูมิปัญญาโบราณสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ โดยคุณอนันต์หงษ์มณีนะคะ แห่งโรงหล่อพระพุทธรังษี ได้สืบสานองค์ความรู้การปั้นการหล่อพระพุทธรูปตามขนบนี้นะคะ มาจากบรรพบุรุษที่ชุมชนบ้านช่างหล่อย่านบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนี้เอง การปั้นการทำแม่พิมพ์ และการหล่อโลหะคือ 3 หัวใจสำคัญของ 15 ขั้นตอนหลักในการปั้น การหล่อพระพุทธรูปตามแบบฉบับพุทธรังสี กระนั้นในแต่ละขั้นตอนก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ห้ามละเลย อันจะส่งผลกระทบต่อความงามขององค์พระพุทธรูปในภาพรวม เช่นการหุ้มขี้ผึ้งจะต้องทำให้ขี้ผึ้งนิ่มสนิทเสียก่อน เพื่อที่ขี้ผึ้งนะคะจะเข้าไปในส่วนที่ลึกนะคะ และส่วนที่เว้าตามเหลี่ยมมุมของรูปทรง หรือการทาน้ำขี้วัวในแต่ละครั้ง จำเป็นต้องรอให้แห้งสนิท หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ อาจก่อให้เกิดการร้าว การร่อนทำให้โลหะที่หล่อชิ้นงานนะคะ เป็นฉลาบหรือทองเกิน หรือเป็นกาบกาบผิวงานไม่เรียบตึงนั่นเองค่ะ การผสานงานสถาปัตยกรรม งานประติมากรรม ผนวกรวมเข้ากับความปราณีตละเมียดละไมของหนึ่งในงานช่างสิบหมู่ หล่อหลอมกลายเป็นงานพุทธศิลป์ของเนื้อหาที่บรรจุอยู่ใน หนังสือเล่มนี้นะคะ ล้วนเป็นภูมิปัญญาการปั้นการหล่ออันทรงคุณค่าเพื่อการสร้างสรรค์องค์ปฏิมาออกมาให้โดดเด่นงามสง่าควรค่าแก่การบูชาสักการะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากหนังสือศิลปะงานหล่อพุทธรังสีของคุณอนันต์หงษ์มณีค่ะ โรงงานหล่อของคุณอนันต์หงษ์มณีนะคะ ได้ทำการจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะ เริ่มดำเนินการสร้างรูปหล่อโลหะ พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ ขนาดหน้าตัก 12 เมตร สูง 16 เมตรนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 โดยการหล่อแบบโบราณร่วมสมัย วิธีปฏิบัติงานการหล่อนะคะ อาศัยภูมิปัญญาเดิมจากบ้านช่างหล่อค่ะ ส่วนโลหะนั้นได้ทำการผสมขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะชิ้นงานค่ะ เพื่อให้องค์พระประดิษฐานได้ยาวนานคงทนถาวรยิ่งขึ้นค่ะ และการจัดสร้างนะคะ พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ก็คืออีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ที่ทางโรงหล่อ พุทธรังสีนะคะ โดยคุณอนันต์หงษ์มณีค่ะ ได้ดำเนินการจัดสร้างนั่นเองค่ะ คุณอนันต์หงษ์มณีนะคะ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 มกราคมค่ะ ปีเถาะ หรือในปีพุทธศักราช 2495 ในย่านวังหลังตำบลบ้านช่างหล่อ อำเภอบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านเป็นบุตรคนโตของนายเฉวียงหงษ์มณีและนางอนงหงษ์มณีนะคะ จากจำนวนพี่น้องทั้งหมด 3 คนค่ะ เมื่อครั้งยังเป็นเด็กนะคะ คุณอนันต์สัมผัสและคลุกคลีกับงานปั้นงานหล่อพระพุทธรูปมาโดยตลอดค่ะ ด้วยความที่อยู่ในชุมชนบ้านช่างหล่อ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ในย่านนี้ค่ะล้วนยึดสัมมาอาชีพ หล่อพระพุทธรูปกันทั้งนั้นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวก็ทำโรงหล่อพระเฉวียงหงษ์มณีด้วยเช่นกันค่ะ โดยรับมรดกทางภูมิปัญญานะคะ สืบทอดกันมาเป็นรุ่นที่2แล้วค่ะ ต่อจากรุ่นบุกเบิกนะคะ ในยุคของคุณปู่ค่ะ คุณอนันต์ได้รับการบ่มเพาะหล่อหลอมนะคะ ศาสตร์และศิลป์ด้านนี้อย่างลึกซึ้งค่ะ จากผู้ที่เป็นบิดามาแต่เยาว์วัยนะคะ โดยเฉพาะศาสตร์วิชางานช่างหล่อ 10 ประเภทค่ะ ที่คุณอนันต์นะคะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติเรื่อยมาจนเชี่ยวชาญค่ะ ทุกชีวิตนะคะก็มีเส้นทางของตัวเองค่ะ โดยคุณอนันต์ก็มีวิถีทางไม่ต่างไปจากนี้นะคะ หลังช่วยกิจการงานของครอบครัวตั้งแต่เด็กจนถึงวัยฉกรรจ์ค่ะ อายุราว 23 ปีในปีพุทธศักราช 2518 ก็แยกตัวมาทำเองนะคะ ในชื่อโรงหล่อพระพุทธรูปอนันต์หงษ์มณีหรือพุทธรังสี ย่านบางกอกน้อยซอยจรัญสนิทวงศ์ 29 กรุงเทพมหานครค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2527 ค่ะ ได้ย้ายโรงงานและใช้เป็นที่พักอาศัยด้วยนะคะ มาอยู่ที่ 66/2 หมู่ 7 ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และวันเดือนนะคะก็ได้เคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ จากเด็กน้อยของคุณอนันต์นะคะ ก็สู่วัยฉกรรจ์จวบจนมาถึงปีพุทธศักราชปัจจุบันค่ะ คุณอนันต์หงษ์มณีกับวัย 60 กว่านะคะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของผู้สูงวัยเต็มตัวแล้วค่ะ แม้จะจัดอยู่ในกลุ่มวัยเกษียณนะคะ ซึ่งคนจำนวนไม่น้อยพึงพอใจกับการไม่ต้องทำงานอยู่บ้านเลี้ยงหลานนั่นเอง ปลูกผลไม้นะคะ หรือทำพืชผักสวนครัวเพลิดเพลินไปกับงานอดิเรกเบาๆในแต่ละวันค่ะ หรือไม่ก็ออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ แต่สำหรับการเป็นช่างปั้นช่างหล่อของคุณอนันต์ค่ะ ดูเหมือนว่าคำคำนี้นะคะจะไม่ได้บัญญัติไว้ในพจนานุกรมส่วนตัว ซึ่งไม่มีวันใดเลยที่คุณอนันต์จะหยุดทำงานค่ะ เพราะมันเป็นความคุ้นชินที่ทำมาตลอดนะคะ คุณอนันต์ยังคงตื่นแต่เช้าตรู่6โมงค่ะแทบทุกวันหลังทำกิจวัตรประจำวันแล้วนะคะ ก็เสร็จราวๆ8โมงเช้าค่ะ ก็จะเดินดุยๆเข้าไปยังโรงหล่อพระนะคะ ซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้ๆที่พักนั่นเองค่ะ เพื่อตรวจตราดูความเรียบร้อยของหลายสิ่งหลายอย่างวัสดุอุปกรณ์นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือยังคงใช้งานดีอยู่หรือไม่นะคะ หรือมีส่วนใดชำรุดทรุดโทรมไปหรือเปล่าหรือต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ งานปั้นงานหล่อที่ทำไปแล้วนะคะ บางส่วนค้างคาไว้ยังไม่เรียบร้อยก็ลงแรงลงมือทำต่อค่ะ เติมเต็มความสมบูรณ์นะคะ แม้จะมีผู้ช่วยอยู่มากพอควรค่ะ ทั้งลูกจ้างคนงานและบรรดาลูกๆหลานๆก็ที่เข้ามาช่วยประสานงานนะคะ ก่อกิจการงานใหม่ค่ะ สืบสานการเป็นช่างปั้นหล่อในรุ่นต่อไป แต่คุณอนันต์นะคะก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนกับที่ทำมานะคะ นมนานหลายสิบปีค่ะ แม้กำลังวังชาและสายตาอาจไม่แหลมคมเหมือนเก่าก่อนนะคะทว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะถูกชดเชยด้วยทักษะความชำนาญค่ะ และฝีไม้ลายมือในระดับบรมครูเลยทีเดียว บ่อยครั้งนะคะที่คุณอนันต์ได้ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ หรือคุณจิมมี่นะคะที่ได้รับสืบทอดต่อมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนงานทายาทหรือกลุ่มนิสิตนักศึกษานะคะ ที่จะเข้ามาขอฝึกงานที่โรงหล่อในทุกๆปีค่ะนายช่างหล่อคุณอนันต์นะคะ ก็ดูจะภูมิใจและสุขใจทุกครั้งค่ะ ที่ได้เผยแพร่หรือถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ ในสาขาการปั้นการหล่อให้กับคนรุ่นหลังนะคะ โดยจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าการสร้างสรรค์งานนะคะ ศิลปะแขนงนี้ให้โดดเด่นสะดุดตาและงามสง่าได้นั้น นอกจากความมีเอกลักษณ์งานละเอียดปราณีตอ่อนช้อย ส่วนทรงขององค์พระพุทธรูปต้องไม่แข็งกระด้างแล้วนะคะ ยังมีหัวใจสำคัญ 4 ประการคือ 1. สีของโลหะทองเหลืองต้องขัดเงาให้เปล่งประกายเหลืองทองดอกบัวไม่ซีดขาว 2. พื้นขัดแต่งปราณีตเนียนตึงไม่มีรอยพรวน ตามมด รอยร้าวรอยรานนะคะ 3. ผิวตึงต้องไม่เป็นคลื่น เส้นสายคมชัดทั้งในส่วนเส้นสังฆาติและชายผ้า 4. เล็บมือเล็บเท้าคมเกลี้ยงเกลาไม่บิดเบี้ยวได้รูป การประกอบได้สัดส่วนองค์พระพุทธรูปต้องได้รูปทรงสวยงามตามพุทธศิลป์ค่ะ จริงอยู่นะคะที่สายตาคนทั่วไปในการดูพระพุทธรูปจะมองความงามแตกต่างกันออกไปตามแต่ยุคสมัย ยุคเชียงแสน ยุคสุโขทัย ยุคอู่ทอง อยุธยา และเรื่อยมาถึงยุครัตนโกสินทร์นะคะ หากแต่ช่างปั้นช่างหล่อใดสามารถถ่ายทอดคุณสมบัติ โดยอิงกับศิลปะต้นแบบนะคะ โดยเฉพาะการสรรสร้างชิ้นงานได้ตรงตามหลัก 4 ประการข้างต้นแล้วไซนะคะ ก็เชื่อแน่ว่าจะได้เป็นมาตรฐานนะคะ ที่ได้การยอมรับในวงกว้างเป็นแน่แท้ ถึงกระนั้นนะคะ คุณอนันต์ก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่างานการหล่อพระนะคะ ยังมีอีกหลากเรื่องราวที่ยังคงต้องเรียนรู้ไม่จบสิ้นนะคะ เพราะบางชิ้นงานค่ะ ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็จำเป็นต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ ขนบการหล่อแบบโบราณเป็นอย่างไรนะคะ ตำรับตำราทางวิชาการบันทึกไว้แบบไหน เพื่อนำสิ่งเหล่านี้มาปรับประยุกต์และต่อยอดสร้างสรรค์ชิ้นงานค่ะ ให้งานออกมาหมดจดงดงามมากสุดนะคะ แล้วก็เป็นธรรมดา หากงานชิ้นนั้นได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ คุณอนันต์ย่อมรู้สึกปลื้มปิติตื้นตันใจ และนี่นะคะก็คือระฆังต้นฉบับหรือต้นแบบค่ะ ในการจัดสร้างระฆังทั้งหมด 9 ใบนะคะ ที่นำไปถวายและมอบให้กับตามวัดต่างๆค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือวัดพระบาทน้ำพุนะคะ นั่นเองค่ะ เป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษมาแล้วนะคะ ที่คุณอนันต์ได้ยึดสัมมาอาชีพในการเป็นช่างปั้นช่างหล่อไปพร้อมๆกับการทำโรงหล่อพระกิจการของตัวเองนะคะ ร่วมกับคู่ชีวิตค่ะ คือคุณ แม่ช้อยนะคะ หรือนางช้อยหงมณี จวบมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็มีทายาทลูกๆหลานๆค่ะ เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในด้านต่างๆนะคะ แม้งานส่วนใหญ่จะเป็นเชิงพาณิชย์ศิลป์ หล่อพระพุทธรูปรูปเหมือน หรือรูปเคารพ ตามแบบที่ผู้ว่าจ้างกำหนด แต่ทุกชิ้นงานค่ะก็ล้วนสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างงดงามไร้ที่ติ มีบ่อยครั้งนะคะ ที่คุณอนันต์ได้สรรสร้างงานปั้นงานหล่อพระพุทธรูปแบบศิลปะบริสุทธิ์ ด้วยการจัดสร้างถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดวาอาราม และศาสนสถานทั้งในและต่างประเทศ หากยังพอมีเรี่ยวแรงนะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยช่างปั้นช่างหล่อท่านนี้นะคะ หรือคุณอนันต์ค่ะ ก็จะคลุกอยู่กับงานที่รักในโรงหล่อพระตั้งแต่เช้าบ่ายคล้อยนะคะ ไปจนถึงดึกดื่นค่ำคืนราว 4-5 ทุ่มนะคะ ก่อนจะเข้านอน แม้ร่างกายจะส่งเสียงกระซิบนะคะ ว่าทำงานหนักมากเกินกว่าเดิมเป็นระยะระยะค่ะ ตรงกันข้ามกับหัวใจนะคะ ที่ดูเหมือนจะไม่อ่อนล้าอ่อนแรงลงแต่อย่างใดค่ะ ยังคงรู้สึกสนุกและเพลิดเพลินไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยทีเดียวค่ะ นั่นคงเป็นเพราะสิ่งนี้นะคะ คือชีวิตและจิตวิญญาณของนายช่างหล่อคุณอนันต์หงษ์มณีนั่นเองค่ะ ในด้านของการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ งานปั้นงานหล่อพระพุทธรูปพระเกจิอาจารย์ของคุณอนันต์หงษ์มณี และโรงหล่อพุทธรังษีตลอดระยะเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างมีความหลากหลาย โดยใช้เทคนิคทั้งแบบโบราณและร่วมสมัยผสมผสานควบคู่กันไปค่ะ เช่นการปั้นการหล่อขัดแต่งและการติดตั้งพระพุทธมหาโชคดีสัมฤทธิ์โชคนะคะ พระพุทธรูปประจำพระอุโบสถองค์ใหญ่ที่สุด เป็นงานโลหะผสมปลอกกระสุนปืนของกองทัพเรือ ขนาดหน้าตัก 9.99 เมตร สูง 16 เมตร น้ำหนัก 25 ตัน การปั้นการหล่อขัดแต่งและติดตั้งพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติโลหะทองผสมเหลือง ขนาดความสูง 7 เมตรเป็นต้น ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ บางชิ้นงานยังเป็นผู้ริเริ่มการปั้นการหล่อพระพุทธรูปในรูปแบบและแนวทางใหม่ๆ เช่น การจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ที่นำโฟมมาเป็นวัสดุสำคัญสำหรับการขึ้นชิ้นงานขนาดใหญ่ ช่วยทำให้มองเห็นภาพจำลองได้เด่นชัด และลดการทำงานในแต่ละขั้นตอนลงไปได้อย่างมาก ผลงานของคุณอนันต์นะคะ และโรงหล่อพุทธรังษีได้รับการยอมรับในเรื่องของฝีไม้ลายมือระดับสูง ทุกชิ้นงานที่สร้างสรรค์ออกมามีความประณีตงดงามตามพุทธศิลป์และตรงตามพุทธลักษณะ พระพุทธรูปของแต่ละยุคสมัยดังปรากฏสู่สาธารณะวงกว้างทั้งในประเทศและต่างประเทศ บ้างประดิษฐานในพระอุโบสถของวัดวาอารามต่างๆ บ้างประดิษฐานในพระพุทธอุทยาน หรือไม่ก็ประดิษฐานกลางแจ้งยังพุทธสถานเป็นพุทธบูชาให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา
ติดต่อได้ที่จิมมี่ค่ะ
ค่ะ
092 4411 456
ช่องไปดีมาดี Channel 1928 ต้องขอขอบคุณคุณนภาพรนะคะ ที่ให้เกียรติอนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำเผยแพร่เรื่องราวในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไปดีมาดีช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ บ๊ายบาย